คราวนี้หลังจากเราตั้งค่าแคมเปญเสร็จเราจะบันทึกแล้วก็ไปต่อกันที่กลุ่มโฆษณานะครับ สังเกตว่าทางซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีบอกเราด้วยนะว่าตอนนี้เรากำลังตั้งค่าอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับโอเคกลุ่มโฆษณาหรือถ้าคุ้นเคยก็อาจจะคุ้นเคยคำว่า ad set นะครับก็คือเราจะยิงแอดไปหาใครนะครับมีการกำหนดเป้าหมายแล้วก็ มีการกำหนดเรื่องของการ bidding ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็มีการกำหนดงบประมาณ นะครับก็โอเคกลุ่มโฆษณานี่ตั้งชื่อก่อน ไม่ใช่ตั้งชื่อก่อนสิข้างบนสุดเนี่ยจะให้ตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวค่อยตั้งนะเราไปตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายก่อน ก็ผมจะยิงไปที่ประเทศไทยนะครับโดยที่ไปที่พื้นที่ทั้งหมดทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะ ว่าเราเลือกอะไรได้บ้างสำหรับพื้นที่ในการยิงแอดนะครับ อย่างแรกนะครับเป้าหมายที่แสดงโฆษณามีอะไรให้เลือกบ้าง 1 คือมีคนที่อาศัยในพื้นที่นี้ คนที่ทำงานในพื้นที่นี้แล้วก็คนที่อาศัยพื้นที่นี้ไม่นานถ้าเราเลือกอันนี้ก็คือแบบเราเลือก location ตำแหน่งตรงไหนมันก็คือทั้งหมดอะที่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในนั้นนะคนที่เดินทางมาทำงานหรือคนที่แบบอาจจะไปเที่ยวแต่ แวะมาตรงนั้นอย่างเงี้ยก็จะนับหมดนะครับ ถ้าไม่ชอบอันแรกมันจะนับหมดนะครับ อันที่2คือต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้นะครับหรือว่าต้องทำงานอยู่ในพื้นที่นี้เท่านั้นไอ้คนที่มาเที่ยวอ่ะไม่นับนะครับ ถามว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ตัวไลน์รู้ได้ยังไงอาศัยเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจมันดูง่ายก็คือใช้เวลาอยู่ในที่ไหนเยอะที่สุดเขาก็จะนับว่าอาศัยในพื้นที่นี้ ส่วนคนที่ทำงานในพื้นที่นี้เขาจะนับ คนที่เหมือนกับว่า อยู่ในพื้นที่นี้ตอน 8 โมงเช้าถึงประมาณ 5 โมงเย็นช่วงเช้าถึงช่วงเย็นเนี่ยตอนวันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณนี้เขาจะนับว่าเป็นคนที่ทำงานในนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบอันนี้คือข้างบนเนี่ยมันจะกว้างนะแล้วก็แคบลงแคบลงอีกเอาแค่อาศัยก็ได้แคบลงอีกเอาแค่ทำงานก็ได้หรือแคบลงอีกก็คือคนที่เพิ่งมาอยู่ในนี้ไม่นานก็คือประมาณแบบเหมือนกับ อาจจะมองว่าเฮ้ยมาเที่ยวหรือว่าเพิ่งมาแต่ว่ายังไม่นับว่าอาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเลือกดูแต่ผมเลือกทั้งหมดเลยเพราะว่าของผมเนี่ยสามารถเป็นธุรกิจที่ยิงไปหาทั่วประเทศได้เนาะ วิธีกำหนดพื้นที่ก็1คือระบุเป็นพื้นที่ก็ได้นะครับพื้นที่เนี่ยเราก็ค้นหาได้เลยนะครับเช่นผมก็สามารถพิมพ์กรุงเทพอย่างนี้ก็ได้นะครับกรุงเทพมหานครก็ได้นะระบุพื้นที่มันก็จะถ้าผมระบุแบบนี้นะครับ ลองเข้าไปที่ตัว Google Ad ไม่ใช่ Google Ad ที่พูดผิดเป็นไอ้ Google Map นะครับแล้วเราก็ลองไปพิมพ์ว่ากรุงเทพมหานครอ่ะเขา cover เหมือนกับว่าเขารวมตรงไหนบ้างไอ้ Line Ad เนี่ยก็จะอ้างอิงจากตรงนั้นเลยนะครับสมมุติเราจะเอากรุงเทพแล้วก็คลิกรวมอย่างนี้นะครับเพิ่มเนี่ยมันก็จะไปขึ้นตรงนี้เพิ่มอีกก็ได้กรุงเทพสมมติผมนนทบุรี นนทบุรีด้วยภาคกลางนนทบุรีนนทบุรีด้วยอย่างนี้ก็ได้ภาคกลาง รวมแบบนี้ก็ได้นะครับก็หรือว่าอันนี้คือเป็นระบุเป็นพื้นที่นะเอาใหม่เราระบุเป็นรัศมีก็ได้นะครับผมเอาใหม่นะกรุงเทพมหานครแล้วเป็นรัศมี25 กิโลอย่างนี้ก็ได้25อย่างนี้ก็ได้นะครับรวมเข้าไปตอนนี้ก็ไปลองเลือกตรงนี้กันดูนะครับแต่ทีนี้ของผมไม่ตั้งค่าเลยผมเอาทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะเพศนะครับผมเลือกทั้งหมดเหมือนกันอายุอันนี้ผมจะตั้งเป็น25ถึง14นะครับความสนใจลองมาดูนะครับ ก็ของผมจะรวมเอาอาชีพและธุรกิจแล้วก็ การศึกษาการเรียนรู้แล้วก็การเงิน นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับว่าณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขายิงแอดสมมุติว่าเป็นสินค้าทั่วๆไปหรือแบบพวก physical product สินค้าเป็นสินค้าทั่วไปเป็นบริการทั่วไปเนี่ย คือสามารถที่จะรวมไปหมดทุกอันได้เลยนะครับสังเกตดูเนี่ยครับณวันนี้นะครับมีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18ความสนใจมี18อัน แค่นี้เองนะครับก็นี้ จะพูดว่ายังไงดีอ่ะจะเรียกว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีก็คือว่ามันก็ง่ายนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือจริงๆเนี่ย เอเจนซี่เนี่ยหลายๆคนเขาก็รวม ใส่ไปหมดเลยนะก็คือหมายความว่าคือเนื่องจากว่า คนมันยังยิง ad ไม่เยอะ ad มันแสดงในราคาไม่แพงมากเพราะฉะนั้น วิธีการคิดของบางคนเขาก็คือเขาก็ยิงไปหมดเลยทุกความสนใจเลยแล้วให้ไอตัว LINE นี่มันไปเรียนรู้เอาว่าอันไหนดีนะครับ ทำแบบนั้นก็ได้นะวันนี้ยังทำแบบนั้นได้ นะครับแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะความสนใจมันก็จะซอยแตกย่อยขึ้นมาอีก ยิ่งมีคนเข้ามายิง ad เนี่ยครับยิ่งมี การเก็บพฤติกรรมเก็บข้อมูลมากขึ้นเดี๋ยวมันก็จะซอยซอยซอยมากขึ้นไปมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ Facebook นั่นแหละนะครับแต่ของผมผมจะไม่รวมอย่างอื่นนะผมจะเอาแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะทดลองแคมเปญ อื่นที่ ใช้ความสนใจหลายๆอันแล้วมาเทียบดูก็ได้นะเดี๋ยวเราไปว่ากันบทหลังๆแต่นะอันนี้ผมใส่แค่นี้ก่อน เงื่อนไขนะครับตรงเนี้ยจริงๆก็คือว่าไม่ต้องเลือกอะไรนะครับก็คือพอเราลองคลิกดูเห็นไหมครับมันก็จะได้รวมไออันที่ผมเลือกเมื่อกี้ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องเลือกอะไรกลุ่มเป้าหมายถ้าเกิดว่าเราใช้แคมเปญที่เป็น แคมเปญเพิ่มเพื่อนนะครับตัวกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับมันจะไม่รวมกลุ่มเป้าหมาย Friend Audience โดยอัตโนมัติ Friend Audience ก็คืออะไรครับคือคนที่เป็นเพื่อนกับผมอยู่แล้วอ่ะมันก็จะต้องไม่รวมอันนี้อยู่แล้วถูกปะโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับอันนี้โฆษณาแบบเพิ่มเพื่อนทำง่ายมากนะครับก็จะมีแค่ประมาณนี้อ่ะต่อมาการเพิ่มเดี๋ยวก่อนพอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับก็ไปตั้งชื่อได้เลยนะครับกลุ่มชื่อกลุ่มโฆษณาผมก็จะตั้ง ใส่รายละเอียดไปเฉพาะที่ผมแก้ไข25ถึง14นะครับ ที่อันนี้มันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะแต่ผมแนะนำว่าให้ตั้งชื่อที่แบบคืออ่านแล้วรู้เลยอะว่าเราตั้งค่าเขายังไงครับ เนี่ยอาชีพ และธุรกิจ บวก การศึกษา การเรียนรู้ บวกการเงินนะโอเคเนี่ยครับมันนอกนั้นผมไม่ได้แก้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นผมก็จะเหมือนกับตั้งชื่อตามอันที่แก้ก็คือแก้อายุเนี่ยนะครับ แล้วก็แก้ที่ความสนใจนะครับก็เนี่ยใส่อย่างนี้แบบอ่ะได้ชื่อแล้วประมาณนี้ชื่อกลุ่มโฆษณาลงมาข้างล่างอันนี้สำคัญมาก เป็นเรื่องของการ ตั้งงบนะครับแล้วก็ตั้งการ bidding หรือว่าการประมูลนะครับ ก็จริงๆพวกยิงโฆษณา Facebook Google หรืออะไรพวกนี้มันเป็นการโฆษณาแบบประมูลทั้งสิ้นนะครับประมูลหมายความว่าอะไรถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือแย่งกันไปโชว์โฆษณาต่อหน้ากลุ่มเป้าหมายนะครับถ้าเราดันแบบมีกลุ่มเป้าหมายเดียวกับธุรกิจอื่นมันก็ต้องแย่งกันด้วยงบประมาณในการประมูลเนี่ยแหละครับ ทีนี้อย่างแรกการตั้งค่าการเสนอราคามีอะไรให้เราเลือกบ้างมันมีการตั้งค่าอัตโนมัติกับการตั้งค่าด้วยตัวเองผมจะลองพามาตั้งค่าด้วยตัวเองก่อนนะถ้าตั้งค่าด้วยตัวเองเนี่ยคือก็ตั้งไปเลย เราคิดว่าต่อการเพิ่มเพื่อนเราจะให้ได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือตั้งค่าด้วยตัวเอง พามาดูเรื่องของการ bidding หรือการประมูลนิดนึงนะครับสมมุติว่าเราตั้งค่าประมูลไปที่10บาทคือเราสมมุติว่าเราคือนาย A ตั้งค่าประมูลไปที่10บาทแล้วเราเจอกับคู่แข่งยิงแอดเหมือนกันพอดีในจังหวะเดียวกันแต่เขาตั้งค่าประมูล20บาทนะครับ เวลาที่ลูกกลุ่มเป้าหมายเล่นไลน์แล้วก็กำลังจะได้เห็นแอดเนี่ย ตัว B นะครับก็จะชนะการประมูลครั้งนี้แล้วก็จะได้แสดงโฆษณาให้เห็น นะครับโดยที่เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณา20นะเขาจะจ่ายแค่ 10.1 นะครับนี่คือลักษณะของการประมูลของ LINE เพราะฉะนั้นทีนี้ย้อนกลับมาที่การเสนอการประมูลต่อ1การเพิ่มเพื่อนนะครับถ้าเราตั้งสมมติว่าสมมติเราตั้ง10บาทอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะใช้งบเราเนี่ยไปไฟกับ กลุ่มเป้าหมายไม่ใช่ไปไฟกับคู่แข่งคนอื่นที่ ยิงแอดนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลือกการตั้งค่าอัตโนมัติก็คือเราเหมือนกับว่าให้ AI ของ Line เนี่ยมันช่วยเรานิดนึงนะครับ คือพอเราเลือกตั้งค่าอัตโนมัติเนี่ยนะครับเราจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะให้ AI มันช่วยทำงานให้เราอย่างไร แทนที่เราจะเลือกตั้งแมนนวลที่ตั้งได้แค่เนี่ย10 บาทต่อการเพิ่มเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะมาให้ AI ช่วย ได้ช่วยเลือกวิธีการเสนอราคาแข่งได้4แบบนะครับอย่างแรกคือตั้ง limit ราคาเสนอ อันเนี้ยก็คือสมมุติว่าเราใส่10 บาทเหมือนกรณีเมื่อกี้นะครับ AI มันจะไล่แข่งไปตั้งแต่1ถึง10 บาทเนี่ยตั้งแต่1ถึง10 บาทนะ มันจะไม่เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันเหมือนยื่นเสนอ10 บาททุกครั้งเลยเวลาจะไปชนกับใครเราก็ยื่น10 บาท10 บาท10 บาทแข่งทุกครั้งนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้นะมันก็จะไล่เนี่ยไล่ประมูลเนี่ยไปอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราตั้งจนเพดานมัน10 บาทมันจะไม่ให้เกิน10 บาทนะครับเพราะว่าเราเลือก การตั้งค่าแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เราเลือกอีกแบบนึงก็ได้ limit ค่า conversion อันนี้นะอันนี้สมมติเรา10 บาทนะเนี่ยครับแต่ว่ามันจะอาจจะสู้แข่งให้มากกว่า10 บาทนิดนึงก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะยืดหยุ่นกว่านะครับถ้าเป็นเป้าหมายล่ะ อันนี้ มันจะเลือกราคาจากใกล้ๆ10 บาทเนี่ยไม่เกิน 10% เอาไปสู้ก็จะอยู่ที่9 บาท 11 บาทแถวๆเนี้ยไปสู้นะครับต่อการเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือใช้อัดไปเลยจ่ายเงินจ่ายไม่อั้น จ่ายงบประมาณให้ได้สูงสุด โดยไม่สนใจว่าต้นทุนต่อการเพิ่มเพื่อนคือเท่าไหร่นะครับอันที่แนะนำนะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็นอันที่2นะครับดูรูปเอาก็ได้ผมว่าดูรูปเนี่ยมันอธิบายได้ชัดเจนเนี่ย อันที่2แล้วเราตั้งค่าต่อการเพิ่มเพื่อนไปอ่ะแล้วมันจะแบบเหมือนมันจะกระเถิบให้เรานิดนึงอ่ะนะครับผมก็จะตั้งเนี่ย60เพราะว่า จำได้ไหมว่าเมื่อกี้ที่จำได้ไหมว่าในบทก่อนที่เราไปยิงแอดของ Line OA เพิ่มเพื่อนมันให้ใส่2ดอลใช่ป่ะผมลองที่อย่างนี้แล้วกันประมูลที่60 บาท แต่ว่างบประมาณรายวันผมใส่นี่200ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังคงจำได้ย้อนกลับไปที่งบประมาณแคมเปญตรงนี้นะครับอันนี้คือไม่ใช่งบประมาณรายวันนะครับอันนี้เป็นงบสูงสุดครับซึ่งผมเลือกไว้แบบไม่จำกัดนะแล้วผมก็มาบล็อกที่รายวันแทนนะครับจริงๆถ้าตั้งแบบนี้มันก็เหมือนกับการตั้งค่ายิงแอด Facebook เลยนะครับถ้าใครเคยยิงเนาะ Facebook หรือ Google ก็คือตั้งจ่ายรายวันไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าตัว Ad Set นะครับถ้าตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะคลิกบันทึกแล้วสร้างโฆษณาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเราคลิกบันทึกและสร้างโฆษณาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในบทต่อไป